วันนี้จะมาเปิดกล่อง เสื้อในของ อะโทมี่ นะคะ ตัวนี้สั่งมาจากเกาหลี ว้าว มาดูซิว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง มีโครงเหล็กไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ ไม่มีเลยนะเนี่ย แกะดูซิ น่าใช้แค่ไหน
นุ่มมาก
เออ นุ่มมาก
อ่าใช่ใช่ทางที่เป็นโค้ง
เออ นุ่มมากค่ะ
ไม่มีสายด้วย
ไม่มีแบบ โครงแข็งๆเลย
เดี๋ยวดูข้างในหน่อย
แล้วก็เป็นทรงดีด้วย ข้างใน
อ๋ออันนี้ก็จะให้ นมของเราขึ้นมา
ก็คืออันนี้
อ๋อ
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 จะแบบ
เพื่ออะไรคะ
รีบรีบขึ้นมาหน่อย
ดัน ดัน
อ๋อทำให้ดันขึ้นมา
ดันขึ้นมาใช่ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วตรงดีนะอุ้ยตรง
เป็นแบบเย็นๆใส่แบบสบาย
อ๋อ
ต้อง
ๆบาง
อย่างนี้เส้นก็จะไม่หลุดลงมาอืม
ขอบตะขอบตะเข็บก็นุ่มด้วยนะ
ก็คือมันระบายอากาศได้ดี แล้วก็นิ่มมาก
อืม
แล้วก็ไม่หล่นใช่ไหม ก็คือคง
อ่า
ๆใส่ไม่หล่น
สายไม่ลง
ใส่แล้วไม่หล่น อ๋อ
ใช่
โอ้ยน่าใช้มากเลยแบบนิ่มสุดๆ
อืม
แล้วก็ระบายอากาศ
ขอบตะเข็บก็นุ่มด้วยนะ
ไหนดูซิ
ของว่าเป็นคนถ้าขอบตะเข็บเจ็บอ่ะไม่ใส่แล้วมันจะไม่สบาย
เออ เออ นิ่มมากเลย
อืม
ก็คือในกล่องหนึ่งมี2ชุด
อืม
ใช่
2 ตัว
สอง สองตัว
อ๋อ 1กล่องจะมี2ตัว
อืม
แล้วก็แบบเป็นทรงดีด้วยเนาะ
อืม
คือมันแบบใส่แล้วแบบ
เก็บทรง
เออ เก็บทรง สวยอ่ะ
ถ่ายข้างๆหน่อย
ไปข้างๆหน่อย
ดูจากข้างๆหน่อย
ดูจากข้างๆ
ทรงดีนะสวย
เออ ทรงสวยจริง
ใช่
แพงไหมคะ
แพงไหมคะ
1,000ต้นๆสองตัว
2 ตัวพัน
ตัวละ 500
อ๋อประมาณ
ต้นๆ
พันพันพัน
500 นิด
500 นิดๆต่อตัวเห
ไม่
ๆต่อชิ้น
รอ
หกประมาณต่อชิ้นคือ600-700 บาท
600-700 บาทต่อชิ้น
ต่อชิ้นประมาณ 600-700
ประมาณ นั้น
เท่ากับราคาวาโก้เลยอะ
อืม
ราคาวาโก้ก็ประมาณ800กว่าบาทประมาณนี้
อ๋อ อุ้ยนิ่มมากนิ่มนุ่มมาก
อันนี้ได้สองตัวเลยนะ
สองตัวสองตัวน่าจะเกือบ1,400อ่ะ
อืม
ตีไปว่าตัวหนึ่งประมาณ700
อืม
อืม
นี่ใครสนใจ แนะนำเป็นไอเทมที่แนะนำ มันนิ่มมากอ่ะ ใส่สบายมาก
ต้องจับสัมผัสดูนิ่มมาก
เนอะถ้าได้สัมผัสดูจะนิ่มมาก
ใครยิ่งได้ใส่ยิ่งสุดยอด
เออ ใช่ใช่สุดยอดเลยอ่ะ นิ่มนุ่ม
ซื้อต่อเลยได้ไหม
<laughs> อย่าแย่งกันมีกล่องเดียว <laughs> นี่ก็คือไซส์นะคะ
0.3、0.03 还是0.3？
แล้วก็มีสัญลักษณ์ CCM
0.03。
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่
คุ้มครองผู้บริโภค
这个1000，我刚以为18000，
คุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็เป็นบริษัท
这个人家认证。
ที่เพื่อ
1800。
ประโยชน์ของผู้บริโภคจริงๆถึงจะได้สัญลักษณ์นี้นะของเกาหล
但是这个要进去看一下，这个得下次
ี CCM ซึ่งไม่ใช่ทุกแบรนด์ได้แล้วก็ได้ยากมาก
买，下次。天呐，他是想买啥呀？是鱼油。
ได้ยากมาก
这个是那个本草鱼油，就是它的含量很高，它是一。
ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะ